ฮัลโหลครับ
ครับผม
พี่ชาติชายหรือเปล่าครับ
ครับผม
ครับจากการไฟฟ้าเมืองนครราชสีมาครับติดต่อเรื่องเข้าไปเปลี่ยนมิเตอร์ไฟครับวันเสาร์นี้ครับวันเสาร์นี้มีใครอยู่บ้านไหมครับ
ครับ จะเปลี่ยนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคุณพี่
เปลี่ยนมิเตอร์ไฟ
ครับผมเป็น
วัน
ดิจิตอลครับขนาด15แอมป์ครับเปลี่ยนฟรีไม่เสียเงินครับ
โอ้
อ่า
วันเสาร์เนาะ
ใช่ครับ
วันเสาร์อยู่ครับอยู่
ครับก็บ้านเลขที่ที่มีการได้รับสิทธิ์นะครับก็คือ525/141หมู่4นะครับ
ครับถูกต้องครับ
ที่หนองบัวศาลานะครับ
ครับ
การจ่ายค่าไฟคุณพี่จ่ายผ่าน แอปการไฟฟ้าหรือว่าเซเว่นอีเลฟเว่นครับ
แอปไฟฟ้าครับ
อ๋อตรงนี้คุณพี่ก็มีบิลเนาะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะให้แจ้งสิทธิ์นะครับ โดยการแจ้งบิลค่าไฟเข้ามาให้เจ้าหน้าที่เนาะที่ไลน์ของการไฟฟ้าแล้วก็ในเรื่องของการเบิกรับมิเตอร์เนี่ยจะได้เงินคืนนะครับก็คือหม้อเก่าอ่ะพี่จะได้เงินคืนหม้อละไม่เกิน5,000
ครับ
บาทหากไม่เคยชำรุดนะครับ
ครับ
ส่วนเรื่อง โครงการใช้ไฟฟรีเดือนละ500 บาท3 เดือนเนี่ยเดี๋ยวถ้าตรงนี้ถ้ามีการเบิกรับมิเตอร์เสร็จเนี่ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะทำเรื่อง ค่าไฟฟรีให้นะครับก็จะได้รับในการใช้ไฟฟรีตั้งแต่เดือนมกราคมปีหน้าเป็นต้นไปนะครับ3 เดือนแรกนะครับ ได้ครับ
ครับ
ได้ครับ เดี๋ยวรบกวนคุณพี่เนาะเอาคุณพี่มีไลน์ไหมครับโทษนะครับรบกวนส่งบิลค่าไฟมาให้เจ้าหน้าที่หน่อยครับ
เดี๋ยวไม่ทราบว่าบิลค่าไฟไอ้ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้ผมเอาทิ้งไปแล้วมั้ง เพราะว่าผมจ่ายเสร็จปุ๊บเนี่ยผมจะเอาทิ้งไปเลย
อ๋อครับคุณพี่ไม่ใช่บิลค่าไฟแต่ว่าบิลที่คุณพี่ชำระครับเช่นสลิปอย่างเงี้ยครับที่มีหมายเลขผู้ใช้ไฟ 12 หลัก
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวต้องถามแฟนครับเพราะว่าแฟนเป็นคนจ่าย
ใช่ครับ อ๋อแต่ว่าสลิปตัวนั้นคือทิ้งไปแล้วใช่ไหมครับ
สลิปตัวนั้นผมเอาทิ้งไปแล้วแหละผมก็ดูแล้วไม่โอเค แต่ว่า
งั้นเดี๋ยวคุณพี่ให้อะไรครับให้คุณแฟนส่งมาให้คุณพี่ในไลน์หรือว่าในไหนก็ได้เนาะเสร็จแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่โทรกลับประมาณ9:30ก็ได้ครับวันละ10
อ่า
โมงเนาะ
ครับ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 
นะครับ ได้ครับเพราะว่าจะได้เอาบิลค่าไฟไปเบิกมิเตอร์ฟรีให้ครับพี่
ครับผม
ครับ ครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับพี่รบกวนด้วยครับพี่
ครับผมครับ
เลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะจะขอสอบถามค่ะว่าพอดีมีเจ้าหน้าที่จากไฟฟ้าติดต่อมาว่าจะมีการเปลี่ยนหม้อเป็นหม้อดิจิตอลอะไรนะคะเราจะได้รับค่าประกันหม้อคืน ไม่ทราบว่าเป็นเรื่องจริงหรือ <laughs> ตอนนี้คือกลัวมิจฉาชีพนะคะ
เป็นมิจฉาชีพค่ะพี่ ถ้าไฟฟ้าไปเปลี่ยนเนาะจะไม่ได้แจ้งผู้ใช้ไฟนะคะเขาจะเปลี่ยนให้เลยเนาะ
อ๋อ เพราะว่าเมื่อกี้อะค่ะเพิ่งติดต่อมาเมื่อกี้เองเขาบอกว่าให้ทางเราเขาให้ ไลน์มาแล้วให้เรา add ไลน์เสร็จแล้วเขาบอกว่าวันเสาร์นี้จะมาเปลี่ยนหม้อจากหม้อปกติเนี่ยให้เป็นหม้อดิจิตอลแล้วก็ให้เราน่ะส่งสลิปการจ่ายเงินของ ที่ผ่านมาไปให้เขาแล้ววันเสาร์เขาจะมาเปลี่ยนหม้อให้แล้วก็จะทำเรื่องคืนเงินให้ อยู่ใน rate ไม่เกิน5,000ว่างั้น
ไม่มีอะค่ะพี่ของการไฟ้ฟ้า
โอ โอเคโอเคเนาะเพราะว่าพี่ก็เหมือนเคยฟังข่าวน่ะว่ามันมีลักษณะแบบนี้พี่ก็เลยกลัวพี่เลยมาโทรมาเช็คก่อน
ค่ะ
สรุปก็คือไม่ใช่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะอุ้ยเกือบพลาดไปแล้วเนี่ยเพราะว่ามันให้เราส่งสลิปที่เราใบเสร็จที่เราจ่ายเงินนะคะไปให้มันให้เรา add ไลน์
ค่ะ
โอเคโอเคขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ